8 โมงเราจะไปซื้อกาแฟ
เออสงสัยไอ้คลิปกินจะปังว่ะเดี๋ยวเราทำอาหารดีกว่า นี่ไม่มีเลยคลิปปลาคนไม่ดูแล้วมีน้อย
ใช่เดี๋ยวนี้เขาจะมีคลิปน้ำท่วมน้ำท่วมกับไอ้ กิน
เย็บไม่นานไม่เป็นไรอาจารย์นี่ตะเด็กอะ เดี๋ยวลองดูนะพี่ตะเล็กนะ โน้ตว่าไปเบิ่งให้แป๊บว่าซั่น ยังบ่ทันได้กลับมาอยู่
ปลาหมอคางดำนี่เราก็ไว้เป็นถ่ายเป็นคลิปก็ได้นะแมวเนาะ
อืม
แล้วไลฟ์สดเราก็คงจะ ถ้าไม่มีคนดูเราก็คงจะหยุด โดยประมาณ
เดี๋ยวทำกับข้าวโชว์ดีกว่า2 วันแล้วไม่ลงคลิปพี่ตัวเล็กบอก อย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจเดี๋ยวเหรียญไม่วิ่งนะ <laughs> พอเหรียญไม่ขึ้นแล้วก็โอ้ยเราต้องทำหน่อย เดือนนี้ไม่ได้นะเนี่ยแมวอ่ะ เดือนนี้ได้เท่าไหร่ละได้60 66 67เหรียญเอง เพิ่งได้67เหรียญน่ะไม่ถึง100แน่เลยไม่ได้เงินหรอกเดือนนี้ ได้67เหรียญ70เซนต์
พี่ตัวเล็กเอามาโยนสัก30 เหรียญนะ
<laughs> เออขาดอีก30เหรียญน่ะพี่ตัวเล็ก
เป็นพันเลยเจ๊
<laughs>
เป็นพันเลยนะ
<laughs> มาโยนให้หน่อยอีกสัก30เหรียญ <chuckles> ถอนไม่ได้67เหรียญเองน่ะ <chuckles> เยอะกว่าหนูอีกพี่ตัวเล็ก มันขึ้นวันละเหรียญเองน่ะพี่ตัวเล็กวันละเหรียญละเหรียญเนี่ย มีวันนั้นขึ้น2เหรียญ วันก่อนน่ะขึ้น2เหรียญ แต่ว่าลงคลิปไปเยอะมาก10กว่าคลิปนั่น
อย่างว่าแหละเราไม่รู้จะเอาคลิปจากไหนมาลงเยอะแยะ
<chuckles> พี่ตัวเล็กบอกเยอะกว่าหนูอีก <chuckles>
เมื่อวานนู้นลงไปสี่ ยอดวิวไม่เยอะ400 กว่า
ป่ามองเห็นชัดละ
อ๋อ อยู่ตรงนี้เหรอ
นี่ไง หมอจุ่มกันอยู่นี่
ค่ะตรงนี้ดีกว่า จะร้องทำไมกินเฉยๆก็ได้ กินไปแล้วก็ร้องก้าก้าก้า
คนที่เขาทำได้เป็นแสนน่ะเก่งเนาะ อิจฉามาก
ขอบคุณหนึ่งเลิฟนะคะ
ทำไมไม่มารวมตัวกันให้เราถ่ายคลิปหน่อยเออ กระจายอยู่อย่างเงี้ย คนเห็นเขาก็ไม่
หนูเปิ้ล อุ้ยเมื่อวานหนูเปิ้ลอ่ะ